Mitsubishi Xpender รถ SUV ราคาสุดเบา รถปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นมาดูกันเลย ค่ะ และเวก็อยู่กับเจ้าคันนี้นะ Mitsubishi Xpender หนึ่งจุดห้า จี ที ปี สองพันยี่สิบสอง ด้านหน้าของเขาดีไซน์สวยงามนะคะ บอกเลยว่าโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานทุกจุดเลยน็อตหน้าฝากระโปรงค่ะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอน รับประกันได้เลยโครงสร้างเดิม มาดูที่ด้านข้างนะคะคุณลูกค้า ล้อของเขาล้ออลลอยสี two-tone ของเดิมแท้จากโรงงานเน้นความใหม่ความเดิมแน่นอน ด้านท้ายของเขาจะติดตั้งสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม นั่นเอง มีกล้องมองหลังเพิ่มความปลอดภัยในการถอยจอดมากยิ่งขึ้นค่ะน็อตฝากระโปรงท้ายนะคะ นี่เลยเดี๋ยวซูมเข้ามาเลยค่ะตากล้อง ไม่มีถอดไม่มีแกะมาเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงประตูเม็ดอาร์ตของเขาเรียงสวยไม่มีจิ้มมาแน่นอนนะคะคุณลูกค้า ภายในของเขาจะได้เป็นโทนสีดำนะคะคุณลูกค้า เบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงาน พวงมาลัย multifunction เลขไมล์นะคะ เพียง สามหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้น เลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ เราได้มีช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจคุณภาพรถให้คุณลูกค้ามากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากบริษัท Good Inspection Thailand นั่นเองค่ะ ที่สำคัญรับประกันศูนย์ยังเหลือถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด หรือเลขไมล์ถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรนั่นเองค่ะคุณลูกค้า ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น นิดๆเท่านั้น ดอกเบี้ยได้เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ไม่ต้องใช้คนค้ำออกรถง่าย ได้รถไว ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ รถปีใหม่เลขไมล์น้อย สภาพดีแบบนี้หาได้ไม่ง่ายนะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้เวต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าค่ะ รักรถรักคุณค่ะ